สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นำเสนอเกมนี้ครับผม Darwin's Journey นะครับ Darwin's Journey ครับเป็นเกมแนว Worker Placement อันนี้ผมมาในเวอร์ชัน Collector Edition นะครับ Worker Placement คืออะไร คือการที่เราส่งคนงานของเราครับ ไปทำ action นะครับในพื้นที่ต่างๆ และเราได้ผลประโยชน์กลับมานะครับ เช่นอย่างนี้ เราส่งคนไปตรงนี้ เราจะได้รับการเดิน 2 ช่องนะครับ นี่คือคอนเซปต์เกมหลัก แต่ว่าตัวเกมมีระบบอัปเกรดครับ เราสามารถจะทำการเปิดช่องตรงนี้ได้โดยการจ่ายเงินนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยไม่ว่าใครก็สามารถมาใช้บริการได้ แต่ว่าคนที่มาใช้บริการคนที่เปิดเนี่ยจะได้เจ้าของจะได้เงิน 1 บาท เราจะเรียกว่าเลนนะครับ เอาเลนไปวางตรงนี้ อันนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขด้วยว่าตอนลงเนี่ยคุณต้องมีเงื่อนไขนะ คุณต้องมีตัวแว็กซิลหรือว่าครั่งเนี่ยเป็นสีเขียว 2 อันนั่นถึงจะทำ action นี้ได้ อันนี้ใช้ 1 อันอย่างเงี้ยนะครับ ตอนต้นเกมก็จะมีการ set up นะครับในการแจกตัวละครนะครับ แล้วก็แบ่งกันไป ซึ่งตัวละครเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาได้ เริ่มต้นจะมีการ draft กันมา แล้วก็มี skill ตัวละครเราสามารถที่จะพัฒนาเขาเก่งขึ้นได้ ยิ่งเก่งขึ้นได้โบนัสเพิ่มขึ้นด้วย เช่นอันเนี้ยถึงตรงนี้เป็นสีเงิน เราก็จะมาเช็คตรงนี้ครับว่าสมมุติเราทำ action เนี้ยสีเงินจะได้โบนัสบวกอีกหนึ่งถ้าเป็นสีทองได้ตรงนี้ด้วยได้คะแนนจบเกมด้วย ส่วนตรงนี้เป็นภารกิจครับ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเรามาวางเราจะได้โบนัส skill ตรงนี้นะครับ มีทั้งสายฟ้าคือเกิดทันทีแล้วก็ infinity คือเกิดตลอดเวลา ในโซนนี้เป็นงานวิจัยครับ ผู้เล่นสามารถที่จะวิจัยสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเกาะกาลาปากอสนะ แล้วก็ค้นหาตรงนี้ครับ เอาไปส่งงานได้แล้วทำให้เราได้โบนัสคะแนนกลับมานะครับ จุดเจ๋งอย่างคือเต็นท์ครับ เต็นท์เนี่ยเหมือนเราไปลงเมืองเนาะ เป็นเกมแบบเดินทางแล้วก็สำรวจนะครับพื้นที่แล้วก็มีเมืองลงนะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ดูว่ามันมีเห็นภาพไหมนี่นี่อย่างนี้นี่นี่นี่เต็นท์อย่างนี้ เวลาเราเดินทางผ่านไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำก็ตาม เราจะเจอเมืองแบบนี้ครับ เราเต็นท์ไปลงนะเราจะได้โบนัสตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้โบนัสปลดล็อกตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็นการส่งจดหมายครับ จดหมายเนี่ยเป็นการส่งจดหมายงานวิชาการของเราว่าเฮ้ยเรารู้เรื่องอะไรเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสพิเศษด้วย ซึ่งในตัวเกมเนี่ยก็จะมี majority แข่งกันอีกต่างหากว่าตรงกลางบอร์ดเนี่ยมันจะมีตัวของจดหมายนะแข่งกันว่าเราสามารถที่จะส่งจดหมายไปเคลมงานของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับอยู่ตรงโซนนี้นี่ครับจดหมายนะครับ ก็เรียกว่าเกมนี้มีลูกเล่นมากมายนะครับ สมเป็นยูโรเกม แล้วก็ตัวเกมความเจ๋งของมันก็คือตัวเกมเนี่ยครับมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าไม่ใช่ภาษาเลย เรียกว่ารอบแรกเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงในการเรียนรู้และเข้าใจว่าเกมเนี้ยครับมันเล่นยังไงมันทำอะไรบ้างแต่พอเล่นเป็นปุ๊บเนี่ยจากนี้ไปสบายแล้วเพราะว่าตัวเกมไม่ใช่ภาษาแล้ว แล้วก็มี combo สนุกสนานมากมาย สมเป็นยูโรเกมเมอร์นะครับ เกมนี้นี่ถ้าเกิดว่าจะมองแล้วอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่มากนัก เพราะว่าเกมเนี่ยมี weight อยู่ประมาณเกือบๆ4ตอนนี้อยู่ประมาณ 3.8 นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปสักพักเนี่ยเราจะเข้าใจง่ายเพราะว่าไอคอนทุกอย่างมันชัดเจน แล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งเก่งครับ เพราะว่าเราจะเริ่มรู้ว่าเราควรจะทำอะไรให้ได้ combo สูงสุดนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นนั่นเอง สมเป็นยูโรเกมจริงครับ แล้วก็กลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนั่นเองนะครับ บางคนบอกว่าอาจจะกลายเป็นเกม top 10 ตลอดกาลเลยก็ได้นะ ผมว่าก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าเกมนี้เจ๋งมากๆ รวม mechanic หลาย ๆ อย่างที่มันน่าสนใจแล้วก็ว้าวเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมเกมเดียว แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเล่นเพลินเล่นสนุกมาก ๆ จริงครับสำหรับคลิปหน้านะผมจะรีวิวเกมอะไรนะครับติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ